สวัสดีครับ จอสวยๆแบบนี้ไม่มีใครนอกจาก Gogo นะครับผม จอสวยๆแบบนี้อ้าวเราก็มาดูกันเลยนะครับสี่จอ หน้าจอชัดๆ มองมุมไหนก็ชัดนะครับ เอียงด้านซ้ายด้านขวาก็ชัดนะครับ กลางแดดก็ชัดนะครับ เราก็ไปดูฟังก์ชันหน้าจอของเราว่ามันเปลี่ยนได้กี่แบบครับสี่แบบเห็นไหมครับสี่แบบ จิ้มเข้าไปเลย ตัวเลขนะครับเหมาะสำหรับคนที่มองไม่เห็นใหญ่ไหมครับ ใหญ่มากนะครับ ไม่ว่าจะกลางแดด มุมไหนก็ชัดนะครับ เอียงซ้ายหรือเอียงขวาก็ชัดนะครับ ไม่มีเหลือบนะครับ เพราะว่าของเรามันเป็น โอ แอล อี ดี นะครับ หน้าจอตัวเลขวันที่ต่างๆนะครับเราไปดูตัวต่อไปเลยนะครับ นี่ครับ จอที่เราออกแบบเองนะครับ เห็นไหมครับ มุมตัวเลขหนังสือ ขอบมันจะชัดมากนะครับ ไม่มีเหลือบแสงนะครับ แม้แต่แสงที่สว่างนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในสตูนะครับ ถ่ายไว้มันก็แสงสว่างมาก แต่ว่าของเราก็ยังเห็นชัดเจนเห็นไหมครับสำหรับ Gogo นะครับ หน้าจอชัดๆแบบนี้ไม่ต้องไปเลือกแล้วก็มานั่งพะวงเรื่องการดูว่าเราจะเห็นจอแบบไหนชัดไม่ชัดนี่นะครับ Gogo มาให้ดูเลยนะครับว่าชัดขนาดไหน ขอบคุณมากครับ